สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาอยู่กับผมช่องบ่าวฟรีสไตล์ก็นะครับมื้อนี้ มืดมืดจังสีเด้อพี่น้อง มากับต่อฟรีสไตล์สองคนมื้อนี้
ครับ
สีมา
หากิโลครับ
จับกิโล ไต่กิโลพี่น้องแบบ เป็นวิถีชาวบ้านแบบอีสานอีสานเฮาเนาะคือหาอยู่หากินนะพี่น้องก็
แมน
บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อแล้วมื้อนี้ก็ อยากมาขอกำลังใจให้ท่านผู้ชมก็รับชมกันในเด้อพี่น้องการสิท้าให้พี่น้องได้เบิ่งว่าการหาอยู่หากินแบบชาวบ้าน ว่ามันเป็นแบบใดนะพี่น้องแบบแนวใด ก็คือการดักหนูก็มันก็บ่ค่อยมีแหละพี่น้อง หาอยู่หากินมีหมานแน่บ่หมานแน่ ตามธรรมชาติพี่น้อง ก็ สิให้เบิ่งไปเรื่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมก็สิถ่ายให้ต่อพี่ตายจับไปเรื่อยถ้าเห็น ถ้าเห็นตัว กิโล แบบใดแบบใดก็สิถ่ายไป ไอ้โอ้ยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
แต่ว่าเราบ่ได้ไต่มาดนเลย
แมนประมาณ
มื้อ
อาทิตย์หนึ่ง
บ้าน เอ้ยเดือนละมั้งบ่ได้ มาไต่แล้วบ่ได้ถ่ายลง
แมน
มื้อนี้คือสิได้หลายอย่างครับเข้าไปลุ้นกันก่อนครับ
เพราะว่า เพราะว่ามื้อนี้ มันได้บรรยากาศมันได้นะพี่น้องเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่าถ้ามันอากาศมันร้อนอบอ้าวเขาว่ากิโลมันสิออกหลายเอาจังซี่บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงบ่หลายเฮาไปเลยเพราะว่าไฟไฟคนทำพุ่นเขาก็หาหลายแล้วพี่น้อง
เต็มเลยครับ
แมนครับเดี๋ยวผมสิถ่ายพี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยนะครับไปลุ้นกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องมาหอดไม้ของเฮาแล้วครับ ก็สิเป็นทุ่งนาสิพี่น้อง คนก็หลายเติบอยู่ กิโล ถามว่ากิโลเอาไปเฮ็ดหยังไดพี่น้อง เอาไปเฮ็ดอาหารก็คือป่น ป่นกิโลนี่แหละที่ผมบอกว่าป่นเพราะว่ามันแซ่บ อะ เมนูอย่างอื่นก็มีอยู่พี่น้อง อ่อม หมก ก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่ไผสิเฮ็ดเนาะ สำหรับผมนี่ผมว่าป่นแซ่บสุดละ เอาพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้องตัวแรกครับ ให้ต้องพี่สายจับเบิ้งนี่
อืมบ่ได้ไต่โดนล่ะ
ตัวสีดำ
ตัวอ้วนงามอยู่ครับ
ตัวนี้ก็สิเป็น กิโลดำเนาะพี่น้อง มีหลายชนิดหลายแนวหารุ่นไปเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ
เดี๋ยวจังมากันครับ มาอีกแล้วครับแต้มที่สองพี่น้องเพิ่งมาเมื่อกี้
พี่นายครับ พี่นาย
พี่นายเดี๋ยวจะซองเบิ่งที่หลังมันสิมันบ่เห็นไหม จีนายมันสิเป็นออกเท่าๆเนาะน้ำตาลน้ำตาล เอินจีนายพี่น้องมันสิโดดโดดไกลโดดสูงตัวนี้ต้องเฝ้าจับ
ไว้
แมน หลุดต่อไปครับ
รอกันหลายพวกกี่รอเนาะก็ได้มาไต่
นี่วะ
ฮะ
ได้วะ
ได้อยู่
โอ้พอทันได้เลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วตัวแรก
โอ้ที่สามห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบครับ
นี่ฮะ นี่พี่น้อง เห็นหรือเปล่ากับบรูนะครับนี่มันกระมืดมืดนี่ กิโลบ่มีปีกตัวนี้
ที่ไหนบ่
กิโล
ที่รออย่าง
โอ้หลายแห้ง
หลายที่เขาบ่ได้เขาบ่ได้มาไต่โดนล่ะ
บ่ได้มา แมนบ่ได้ไต่ดูนะพี่น้องนี่
ฝนมันตกเด้ช่วงนั้น
กะสิประมาณนี้นะพี่น้อง ก็จับไปด้วยแล้วก็รอสรุปผลกันเด้อพี่น้อง มึงไปเลยอย่าเพิ่งเบื่อกันครับ ไหนล่ะ อย่าเพิ่งตีแม่
ไม่ใส่เบิด ครับ
เอามันโดดมานี่มึงหนึ่งตัวหนึ่งเลย พี่น้องขวดเอาไว้ใส่กิโลจักสิได้เต็มบ่เบิ้งเอาขวดมาเบิ่งไง ต้องการตาลเอาไว้ปัด พี่พี่พี่โอ้ หนึ่งตัว ตัวใหญ่ สองตัว สามสี่ตัวแล้วพี่น้อง ไปรุ่นกันต่อครับ นี่ครับพี่น้องอีกตัวหนึ่ง นี่ มาบ อันนี้กิโลตัวนี้มันบ่มีปีกพี่น้องนี่ อืมกล่องบอดเซนเซอร์เลย นี่แหละพี่น้อง เก็บก่อนครับ โอ้พี่น้อง มองงี้หลายครับ
นี่น้ำตัวนึงครับพี่พี่
ใส่ใส่
นี่
อู้หลายแห้งพี่น้องตัวดำพี่น้องนี่นี่มองไฟผมนี่หนึ่ง
นี่นี่
หนึ่งตัวแล้วนี่ สองตัวนี้ แล้วก็สาม นั่นดำๆนี่พี่น้องดึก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 นี่
พี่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 น้ำครับพี่
นี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่กำลังมานี่ สี่พี่น้องหลายแห้งเดี๋ยว ขอตัวจับก่อนแป๊บนึงพี่น้องตัวหนึ่งพี่น้องนี่
นี่ครับอีก
เอา จับมา ดำๆนี่พี่น้องมาบ สวยเลยครับตัวสวย
นี่ครับ
นี่นะพี่น้องกิโลดำตัวนี้ของแสบเลยพี่น้องกำลังไข่ตรงนี้กำลังไข่
ไปหาต่อครับ พ่อเมียสิงานต่อ
ก็หลักๆเลยพี่น้องกะสิ กะสิ ปัด กะสิตีตามนี่นั่นดิ นี่ยุกยุตีนนี่
เห็นกันพี่ นี่
นั่นอีกตัวหนึ่ง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้นี่ นี่ตัวนี้บ่มีปีครับมันกำลังสิเป็นอีดำ
นี่ โอเคนี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
นี่ครับ
อ่าสองตัวลวดพี่น้อง
อืมนี่ครับขุ่นแห้ง เอาบาฟี่ตายให้บาฟี่ตายครับตัวนี้
โอเคโอเคพี่น้องเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเรื่อยๆได้พี่น้อง
พี่พี่พี่ตัวนี้
อืมหลาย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 
เอาครับบาฟี่ตายจับเอาเลยครับ
โอเคโอเคพี่น้องเดี๋ยวผม ขอจับก่อนแป๊บ มา
บอกแล้ว หน้านี่สิหลายกว่าหน้านั่น
นี่พี่น้อง หนีบมือผม
นี่ตัวหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย ว่าไปไกล
นี่ตัวหนึ่ง
นี่
สวย อ่ะพี่น้อง หาอยู่หากินนะพี่น้อง ส่วนมากก็สิปัดตามนี่พี่น้อง ตามที่มี
นี่ครับ ตัวหนึ่ง
มีหญ้ามีหยัง
บ่พี่ตายนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ก่อนตัวนี้จีน่ายตัวนี้จีน่าย จีน่ายมันสีอันนี้พี่น้องจีน่ายมันสีโดด มันสีโดดไก่พี่น้องนี่ มาบ
ผมต้องเฝ้าจับด้วยครับแบตผมสิเบิด บ่ได้คาดไว้บ่หัวสิได้มาไต่
นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง สีดำๆนี่เห็นเลย นี่ อยู่นี่ มับ นี่ตัวหนึ่ง
นี่นี่นี่
นี่ตัวหนึ่งครับ มับ
การตานก็อีถิ่มเนี่ยตีนอบาวพี่ตาย
โอ้ก็ถือกล้องน้ำเนาะ
นี่นี่ตัวนึง
ผมแห้งสูงงานต่อพี่น้อง ส่วนมากอะ พวกหญ้าพวกเฟื่อง เขากับปัด เอาก้านตาลนะพี่น้อง ปัดกวาดมันไปมันก็สีโดดออกมาเขาก็จับ นี่ละพี่น้องอาหาร แบบอีสานอีสานอีกชนิดหนึ่ง บอกว่าสิทอดป่น แซ่บเบิดพี่น้อง ไป
พอให้ได้เข้าปากพี่น้อง
แมนครับเดี๋ยวรอสรุปผลงานตอนสุดท้ายเด้อพี่น้องว่า ผลประกอบการเฮาสิเป็นยังไงรอลุ้นนำกันครับ นี่ตัวหนึ่งครับนี่ นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้บ่มีปีก ขี่รอว่ามีปีก พี่น้องจับมาประมาณชั่วโมงนึงแล้วพี่น้องอู้ คนจับหลายเติบอยู่พี่น้องปุ่นคนอยู่ทางปุ่นก็มี นั่น นั่นไฟเขาพี่น้องนะเขาแยงมา คนหลายอยู่ ทางพี่ก็มีเพราะว่าอากาศมันอบอ้าวนะพี่น้อง <coughs> มันก็เลยคนจับหลายนะทางพี่ก็มี นะพี่น้องส่องไฟไปเดี๋ยวเขาก็แยงมา ปุ่น นั่นไฟ ปุ่น โอ้โอ้ นั่นต่อ เสียนต่ออยู่ปุ่นต่อพี่ตายปุ่น ไฟนะเดี๋ยวก็แยงมาตะปุ่น นะเอินไปทางปุ่นแล้วคือสีลาย ไป ไปพี่น้อง จับมาวันชั่วโมงนึงนะพี่น้อง เดี๋ยวจับอีกจะน้อยก่อน ยังว่ากันพี่น้อง สรุปผลงานกันครับพี่น้องค่ำคืนนี้
เอาครับค่ำคืนนี้เขาก็บ่ได้หลายครับ นี่ของผมในซ้ำนี่ ในซ้ำนี่ครับ
กะจับมา ใส่คนละขวดเด้อพี่น้องนี่ได้อยู่ดอกคนละปนเนาะ
มาครับ
พอมีแห้งสู่งานต่อพี่น้อง
เอ้ย
กะจับมา
สองชั่วโมง
แม่นประมาณสองชั่วโมงพี่น้อง
ชั่วโมงน้อยๆล่ะชั่วโมงสี่สิบนี่ล่ะ
ฮ้อน บรรยากาศมันก็ออกฮ้อนๆครึมๆจังซี่แหละพี่น้องกิโลมันออกหาอยู่หากินนะพี่น้องมีหมาแน่บ่หมาแน่กะ สุดท้ายนี่กะ เดี๋ยวให้เซียนต่อฝากช่องไว้ก่อน
สุดท้ายนี่ก็ สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมนั่นนะครับ ผมก็สิ ลงคลิปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ
กะและที่สำคัญพี่น้องกะไอ้อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะพี่น้องกดติดตามเพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อๆไปครับเดี๋ยวพี่ พวกผมมีคลิปอันไหนดีๆมา ให้รับชมกันนะพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ค่ำคืนนี้ก็ขอลาไปด้วย จีรอเด้อพี่น้องก็สิได้ซ้ำนี่เพราะ มีแห่งสู่งานต่อสุดท้ายนี้ผมครับต่อพี่ตายช่องบ่าวฟรีสไตล์ทีมงานพี่ตายขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ